ใส่
เข้าไวไฟให้มา เอาบ้างแห้งบ้าง
โอมโอมโอมฮักกูไทยมันลองได้วะทนฮุกไหม
ขอบคุณคุณ
ขอบคุณคุณยู
อยู่
คุณยูนะครับ ไอเบสไอเบสฮักกูไทยลองได้ป่ะทนฮุกไหม ฮักสุดท้าย
เอาเพลงตัวเองไอ้ที่ cover ตัวเนี่ย
โบแมนผมก็เบื่อละแต่ว่าอะไรอีกจ้ะ ขอบคุณโฟกี้
ฟกกี้เฟก
โฟกี้เฟก ยาสุมีแนวกันขันหม่อมพระนางสิคงเต้าใจประสงค์หักเจ้าบ่มีปีนเปลี่ยนไปคันผู้นกกระแดดเดาบ่ไหลลืมสู่เก่าอายบ่ลืมหาเขา
เนี่ยกัน เจ้า
คือดามดอกดังกันอีตะเวนก็ยังขึ้นพี่เกิกยังงาม15คำอายสิบ่ลืมคำให้จื้อจำเด้อแฟนอาย
ขอบคุณ
คันฟ้าสิปีนคุณบอสตรี
บอสตี ทำไมเขาไม่มีตัวทีวะ
คันฟ้าสิปีนกะสิบ่ไหลลืมง่ายหากสุดท้ายก็คือเจ้า
แมงนี่มาแล้วมึง
คนบ้าอะไรช่างน่ารักขนาดนี้เหมือนจะมีเวทมนต์ให้ดลใจ
รักขนาด
หรือจะมีวิชา
รูปนี้ไม่สวย
คาถาสะกดใจขอบคุณ เฮ้ยคุณมิ้น
คุณมิ้น
โอ้ช้างจากคุณเนี่ยนี่คุณ
หย
หยกคุณหยกใช่ไหม
กชิ่งหยกซิ่ง
หยกซิ่งวะ คาถาสะกดใจหามองใครรักให้หลงแต่เธอคนเดี
เอาไหม
ยว
ตัวเองมองกล้องเลยสิ
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้หัวใจ
โอ๊ย ไปมานี่
คุณ เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ
อันนี้ต้องเข้ากลุ่มบ้านนุกสายใต้นะครับรูปนี้
ง่าย ชอบเธอง่ายได้ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัวความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้ใกล้เธอ
ผมจัดให้แล้ว ใจ อย่างไร
ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันที่ปายส่งยิ้มมา
ไปมาแล้ว คุณ
คุณ
เอาคนใหม่ตัวนี้อ่านว่าเนยนะอ่านว่าเนยนะ
อะไรเนี่ย คุณเนยใช่ไหมสเนย
เขาใช้ตัว S สองตัว S เนย
S เนย S S เนย คุณเนยนะครับ
โอ้คนใหม่เฮาไรวะนุก
ตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้มมาอ๋อขอบคุณคุณราณีนะครับผม
ราณี สำหรับ
คุณ
กาตี้
ยูอารานีป่ะ
ยูเซอร์แหละ
ยูเซอร์แต่มันเป็นคำย่อป่ะ
UR แหละ UR ราณี ฉันคิดถึงเขาอ่ะ
หัวเอ้ยเขาขอเพลงบนดวงจันทร์แต่ว่าเป็น
ขอบคุณคุณอะไรอ่านเร็ว
คุณ
มิมิว
มิมิวป่ะ
ใช่มิมิว
มิมิวนะครับ บนดวงจันทร์ อยู่บนดวงจันทร์
พี่ไหม
มีหรือเปล่า
เฮ้ยอะไรนะ
อยู่บนดวงดา
เขาว่าอะไรเรา
ว ดวงไหน
ตัวจริงของเขามา
บนดวงใจหนึ่ง
พี่ไหมไทยมาร้องเพลงนี้ได้ไง
บอกว่ากินผมกินแล้วไอ้
เฮ้ยให้ป้อนเฉย
โอ้ เจ้าเห็นไปมาเจ้ายังไม่ข่อยปอนตอนไหนไป
ไปยังไม่มา
มันนั่งอยู่หลังกล้องนี่
ไม่มีหรอกไป ยืมก่อนนะ ไป ยืมลูกก่อนป้อนหน่อย
เออ
ลูกป้อนหน่อยเร็ว
เอาเลยครับ
ไม่มีคำว่าหวงเลย
เก็บปาก
ไปบอก แม่ฝนตกว่ะผมจะขับรถมา
โอ้ย ห้องน่าจะยกลงมาแต่ที่แรก
ไปดิ
ตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้มมา
เอาผมขึ้นสายชาร์จกูนะ
ไว้ที่เดิมนะคะดาลิง
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้ยังไง
นั่นโอ้ย
โวยวายเว้ยโวยวายเว้ย ต้องหึงเว้ย
โวยวายครับตอนนี้ไปมันเหยียบโทรศัพท์มันหึง
มันหึงมันหึงมันหึง อ้าว
ขอบคุณคุณ โซโม
ส้มโอเย่
<laughs> โซโม
ส้มโอเย่
ขอบคุณคุณโซโอเย่โอ้ยไอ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 อ่ะ
เนี่ยต้องให้อ่านช่วยตลอดเลยเนี่ย ฉันเหนื่อยกับเธอ
ไปเก็บเสื้อผ้าขึ้นรถแล้ว
เฮ้ยเขาบอกน้องนกแหลงใต้ให้หน่อย
แรงตาย
สวัสดีครับ
แรงตาย
เอาก่อน
คุณบอสตีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้อง
พี่น้องเจ้าคนไตบ่
ชาวใต้ แมน
ชาวใต้ สวัสดีครับพี่น้องชาวใต้ชาวใต้ โอกีตาร์คุณดาด้าขอบคุณครับ
ดาดาสุดารัตน์
จะไปแล้วจะไปแล้วโอ้ขอบคุณคุณ ฝนราชา
ฝนตอนนั้นอ่านว่าอะไรครับ
ฝนราชา
เอ้ยบ้าเอ้ย วันนี้ไปไหนประจวบบอกเขาสิ
วันนี้ไปนะร้านการละครั้งหนึ่งนะปราณบุรีครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ประจวบนี่ถือว่าภาคใต้ไหมวะ
บักอม โอ้ยแต่ละคนเป็นกระเทยเบิด คุณอะไรน่ะคุณน้ำหวาน
คุณน้ำหวาน
ไปปะ
โอ้ยมันจำ
โอมแม่ง
ขอบคุณสำหรับกีตาร์นะครับผม
ได้ไง
โอมหนักกว่าพี่อีกอะ
เอ้ยขอบคุณช้างสิขอบคุณช้างสิขอบคุณช้างสิอม
ไม่ครับ
โอมหนักกว่าพี่อีกอะ
ตัวเราของคุณช้างหนู
ไม่ไม่
<laughs> ลองดูลองดูลองดู
ไม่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 
ตีมึงเด้อ
เฮ้ยใจเย็นเว้ย
นั่นก็ไม่น่ารักแบบนี้บอกไปพี่นุ๊กเป็นคนแบบไหน
ทำไมต้องคนอย่างนี้ล่ะไม่ได้
โอ้ยอย่างว่า
เฮ้ยประจวบนี่ภาคใต้ไหมฮึ
ไม่ใช่พี่เอ้ยคุณเกม
ประจวบ เกมฟรีฟีเมล
คุณเกม female เนี่ยผมอ่าน female ก็ยังไม่ได้เลยพี่
ตอนนั้นเราอ่านฟ้าตอนนั้นเรา ประจวบภาคใต้นะประจวบเนี่ย
คุณกิว female คุณเกม female
ประจวบภาคใต้ไม่จำไม่ได้วะ
ควรมา รถมาหรือเปล่าอม ตอนนี้รถตู้มาแล้วนะครับผม
ตอนนี้ฝนตกด้วย
อะไรที่เขามาทำไลฟ์สด
อันตราย เดินทางปลอดภัยเด้อ
เรากำลังจะเดินทางครับไปประจวบคีรีขันธ์ครับไปงานพรุ่งนี้นะครับผมการละครั้งหนึ่งณปราณบุรีนะครับเจอกันนะครับเฮ้ย คุณมิเกล
มิงโอ้ยเบบี้อะไรเฮ้ยได้ยัง ได้แล้วเนาะเห็นอยู่ดิ
ได้แล้ว
พี่เห็นแวบๆอยู่นะ
มิเกลไม่ใช่มิเกลนะพี่ว่างั้น
นั่นแหละพี่อ่านไม่ทันมันมีเบบี้
คุณ มิงมองยังเนี่ย
มันมีเบบี้ข้างหลังด้วยเอาขออ่าน
เอา คุณฟาง
แฟง
เอา คุณแฟงพีเค
อ่านว่าฟางก็ได้มั้ง ฟ้าแฟงฟ้าฟาง
แมง
คุณ ยูไทย
เฮ้ยคุณยุ้ยด้วย อัน
อันนี้อ่านว่ายุยนะ
ใดจะยังไงวะคอย
อันนั้นอ่านว่ายุยไม่ใช่ยุย
นี่
มิง
มิงกี้เบบีเป้ามิเกลอ่ะเจอปะล่ะ
มิงกี้เบบี มิเกล
เจอข่อยมิเกลโลดแล้วเสียหายหลายแสนเลยเจอข่อยมิเกลเทียเดียวอ่ะ เจอกันนะครับประจวบ
คีรีขันธ์
คีรีขันธ์ครับร้านกาลครั้งหนึ่งณปราณบุรีครับคอนเสิร์ตเต็มวงนุกโอมไป นะครับ
นี่ไงขามสอน
คำสอนคุณทีเรียกข้าเจ้าคุณที
อยากรู้มากเลยว่าชื่อจริงเขาอะไรอาจจะเป็นธนิชาขามสอนอะไรก็ว่าไป
ทนเทนขานสอน ตรงเตงขานสอน
ทนทาน ตรง คนละชื่อตรงเต็งวะ
ขอบคุณครับรถตู้มาแล้วนะอีกสักหน่อยนุกจะได้ไปแล้ว
ก่อนไปเราต้องกอดลากัน
ไล่สุดด้วยนี่ ไล่สุดด้วย จะเปิดยังไง ขอบคุณโอ้ยคุณอะไรเนี่ยพี่ชาบพี่ปาร์คโอ้พี่ชาบอ่ะท่าน
ปาก ทำไมเธอลืมเราตลอดเลยนุกกี้ นี่ไงส้มโอเย่ไง
อ๋อส้มโอเย่ ผมก็สิจำเจ้าได้แหละไอ้คุณส้มโอเย่ ขอบคุณคุณน้ำหวานอีกแล้วครับผมขอบคุณครับ
น้ำหวานจัดให้อีกแล้ว
ซีบอกเฮ้ยนี่
เบบมีอีกไหมอันเนี้ย
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วคุณโอ้ย
อยากลองกินครั้งแรกในชีวิตนะ
แม่งหลายคนเลยคุณ
เหม็นไหมมันเหม็นไหม
ยุ้ยครับผม
แล้วทำไมกินกันได้วะ
คุณมิงกี้มิงกี้เห็นปะมิงกี้เบบีเห็นปะ
เมื่อกี้เบบีคุณโบสตี
เอาดิคุณบอสตี
โบ สตี
สิบอกเลิกยังบอกลา สิบอกลา ยังจำใจบ่ได้ขอบคุณคุณดาด้าครับ
ดาดาสุดารัตน์
อันอ้ายต้องขาดน้องไป อยู่บ่ได้ดอก
โฟกเฟกเหรอ โฟกอ่ะนะโฟก
เลยฝืนทนคบกันเรื่อยไปแม้ว่าเสียใจกินน้ำไต ศอกหากนี้บ่มีทางออกนอกจากอ้ายตาย บอกเลิกบอกกล้าบอกล่าบ่ได้ครับของพี่โอบุรีรัมย์ครับผม
โอเชียงใหม่นะ
โอบุรีรัมย์
โอสุราษฎร์อ่ะ
เอา แล้วแต่
โอประจวบ
แล้วแต่
โอพนมโพไทยได้ปะวะ
อันนี้วี พี่วีพนมไพรก็มาแล้วนะครับผม พี่วีพนมไพรครับเจ้าของเพลง
หมดเวลา
เอาอ่าน
แล้ว อ้าว
คุณยุ้ย
คุณยุ้ย อันนี้ครับพี่วี
เนี่ย
พนมไพร
พนมไพรเจ้าของผลงานเพลง
ไปพรพี่วีหน่อย
หมดเวลาบาดเจ็บ
ทดเวลาบาดเจ็บนะครับไอ้
อ้ายเคยเป็นตัวจริงในใจ
ทิ้งไปเรื่อยพี่วีอ่ะ
ของ น้อง
แล้วก็มีเสถียรทำมือมาด้วยนะครับผม
มันบ่คือเก่าเฮ็ดจั่งใด ก็บ่คือเก่า
มนแคนก็มาครับทุกคน
เจ้าตัวว่าฮักอ้าย
<laughs> แกปเปอร์ก็มาครับ คีเดียเอาคีเดียก็มาคืนไอ้
บักเสียเลี้ยบักเสียส้มอ่ะไอเสื้อส้ม
บ่ไม่ไอ้ดิเสื้อส้มครับเสื้อส้มครับนี่
ชุดดังสไป
เดี๋ยวนุ๊กจะไปแล้วครับนุ๊กจะไปแล้ว จะได้เดินทางแล้วนะครับผม
เดินทางปลอดภัยนะ
ขอบคุณคุณ
แมน
นุก
กิน
นก
นะครับ
อะไรก็มีพร้อมกันคือจัง
นกอันนี้นก
นุกซื้อผมมาแล้วเนี่ย
กิน เราขาว
อมเอาของกันหรอบ่
ดับเบิลโอ
เดี๋ยวเข้ามาเหรอไม่อะไรเนี่ย
ตัวเอาของกันหรอบ่ของตัว เอาผมฝากอะไรนะผมไปเอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ที่รักเดินทางปลอด
โอ้กินได้เหรอ
ขอบคุณคุณนิดนะ
โห
มานี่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  ที่รักมันอีกคนที่รักอีกคน
เดี๋ยวผมจะเผาพี่นุกนะครับในไลฟ์สดนี้ อยากรู้อะไรอยากถามอะไรถามมาได้ เฮ้ยโอ้ยอย่าไปทั่วอะไรคนเคียงลุกว่ะ
เอาตัวไปกระเทยแม่นบอก
หาอย่าไปทั่วไอ้บี้มาเดี๋ยวโอ
เออว่ะ
้
ตัวไปกระเทยแม่นบอก
เฮ้ยไปด้วยเดียว นั่นเอาอีกแล้ว ใหญ่ลีอย่างมากดิระวังเด้อวีเราเนี้ยใหม่เหรอ ระวังเด้อไอ้
นั่งกินข้าวอยู่ใส่อะไรมานะจิ๊บบ่
ฮะ
ฉันภูมิใจไปแล้วร้องเพลง อมเต้นอมจริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับใครที่อยู่ใกล้อย่าลืมแวะไปให้กำลังใจพวกโอมด้วยนะ
จังหวัดอะไร จังหวัด
จังหวัดประจวบนะครับผมร้านกาละครั้งหนึ่งณปราณบุรีนะครับผม
ร้าน
เป็นงานคอนเสิร์ตแรกของพวกโอมพี่นุกพี่ปาย3คนละครับผมใครที่อยู่ใกล้อย่าลืมแวะไปให้กำลังใจพวกโอมด้วยนะ
3คน พูดดังๆไม่ได้ยิน
พี่ก็เจ้าได้ยินอยู่
โอเค เป็นประเทศวะ
บ่เป็นครับ อยากไปใครที่ไม่ได้ไป ทางร้านมีไลฟ์สดให้ดู อยู่นะครับผมเพียงบัตร 199 บาทนะครับผม
ฟรีคอนเสิร์ตโอ้ ฟรีคอนเสิร์ต ว้าวอ๋อ ฟรีคอนเสิร์ตไม่ใช่เหรอ
ติดตามมานี่
เออแม่นถ้าเรื่องเงิน ฝนตกไหม
ฝนตกครับ อยากไปใจจะขาดค่อยเจอกันนะครับ ผมน่ารักมากครับขอบคุณมากนะครับผม ใครที่ยังไม่เป็นเพื่อนใน Facebook โอมก็แอดมาได้นะครับผมชื่อเฟซโอมพรชนะนะครับ น้องโอมใส่ชุดนอนไป กันเหรอคะอ๋อ ก็พากันใส่ชุดนอนไปครับผมถึงงานก็ค่อยเปลี่ยนชุดครับค่อยอาบน้ำเปลี่ยนชุดอีกชุด <chuckles> อันนี้ก็นอนบนรถตู้ไปเฉยๆครับ เสียงฝนหนักมากใช่ครับฝนตกแรงมาก นั่นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ตาย
ก็เดินทางก็เอ็นดูเป็นห่วงน้อง น้องนุ่งๆถ้าน้องไม่นุ่งล่ะ
เจ้ายาได้ไอ้คนชิงลูกว่ะ
นุกโดนไปแล้วนะ
โอ้ กระเบนไปจะคนแน่ดอ
ไม่ได้ เธออ่อยพี่ก่อน
เป็นโม่ว่ะ
เอาละ
เฟซโอมชื่อเฟซโอมพรชนะนะครับผม รูปโปรไฟล์ก็ใส่สูทนะครับผม ใส่สูทแต่ไม่ผูกเนคไท <chuckles> ฝากติดตาม TikTok ด้วย TikTok ก็โอมพรชนะนะครับ ดึกขนาดนี้ยังไม่พากันนอนเลย
เดี๋ยวเบิด
ไม่ลืมมาลงแต่แรกก็ดิ
อย่านอนดึกนะครับเดี๋ยวขอบตาดำนะเป็นห่วงทุกคนนะครับผม
ไม่คิดว่าฝนจะตกนะ
เดี๋ยวโอมจะไปแล้วพี่นุกมาแล้วครับ ไม่
อย่าเพิ่งเลยข่อยอู้
บอ
ไอ้ครับเอ้ยไอ้ชาบอีกแล้ว
ชาบอยู่ข้างในนู้น
ไอ้ป้าแล้วมันกระเทยป่ะมึงส่งอยู่นี่
ในนี้มีกระเทยที่ไหนบ้านนี้
เปรียบกันเลยครับ
บ้านนี้ บ้านนี้ บ้านนี้ไม่มีกระเทยบ้านเหรอ
ความหัก ของสองเฮา มันสิจบด้วยการจากลา
ไป
หอยยิ้มปลิ้มน้ำตา ที่ไหลมาจากใจ อิหยังนี่ เฮ้ย ขอบคุณคุณออยครับผม
หวานเข้มเนี่ยว่าให้พวกผมขับรถไปรับที่บ้านไหมแล้วเลยออกไปเลย ไปสนามบินอากาศ
คือคนมาฟาดลงกลางใจ
ผมบอกมันบอกหาแกขับมอเตอร์ไซค์มา
แหลกสลายความหักสองเฮา
ว่าการขับรถตู้คนหนึ่งขี่ไปก่อน
ฟ้ามืดคลึ้มมาลือจือเท่า
บอกให้แกรออยู่บ้านขับออกมาเลย
คือหักสองเฮาจากไกล เขาเฮ้ย จุรารัต
จุรารัตน์มิมิ
มิ มิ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 
ไม่ใช่ จุฬารัตน์ว่ะใช่เหรอ
ขับมอเตอร์ไซค์มาสิ
ผมอยากเป็นแล้วครับออกมาแล้วอยู่นี่มาแล้วโทรศัพท์
อ๋อเอา
ขอบคุณครับ เดินขอบคุณครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับว่ะแฟนไปไหน
เดี๋ยว
หยัง
เขาถามแฟนไปใส่
โอ้ย
ไป
ไปขา
ครับครับ
ลองยิ้มหวานๆดิ
พรุ่งนี้เจอกันครับ
ลองยิ้มหวานๆดิ
ที่ร้านกาลครั้งหนึ่งหน้าปรานบุรี
โอ้ยขอบคุณคุณดานีครับลองยิ้มหวานๆดิ
ทำไม
ลองยิ้มที่คิดว่าตัวเองหล่อที่สุดแต่จริงๆแล้วคุณสวยที่สุดเลยนะ
นี
ผมหล่อครับ
่ ไปพูดข่าสิ
เขา
ไปพูดข่าหน่อยสวัสดีค่ะ
ได้ยินไหมผู้ใหญ่บอกอะทำตามผู้ใหญ่พูดหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก็ได้อะสวัสดีครับ ไม่พูดสักอันเลยวะ
มันไม่ค่อยฟังผู้ใหญ่หรอก
เครียดเลยเครียดเลย
มันหน่อยใจเจ้าแหละ
มันหึงเหรอวะ
นักร้องสามคนสี่คนชูมือหน่อยนะ
มึง
เตรียมเดินทางลงใต้ครั้งแรกนะฮะ
ใต้เหรอครับ
ไปเจออยู่ภาคใต้นะเบสมาเบส
เอ้าอย่างนี้สาม <laughs> คืออย่างนี้
5 4 3 2 ตามแล้วนะ5 4 3 2
เนี่ยโปรโมทเพลงของพร้อมเนี่ยพี่เสียงสี่
สี่
พรุ่งนี้9 โมงเช้า
วันที่สี่ 9 โมงเช้านะครับผมคู่ขนานครับ
อันนี้อะไรนี่อะไรนี่อะไรอันนี้อะไร
เอ้าคุณคนมา คู่ขนานเต็มวงนะครับผม
อ้าวพรุ่งนี้ได้ฟังที่แรกกับตัว
อ่ะใช่
ปาโท
พรุ่งนี้ไม่ร้องครับไม่ร้องคู่กันนะ
อ๋อพรุ่งนี้ไม่ร้องนะครับมันบอกไม่ได้ครับ
โชคดีวะ
ไม่แรกจักล้านก็ไม่แรกจักล้านก็
4-5 ล้าน
บุย
ไอ้เสียงครับคำมือแรก4-5 ล้านนี่ไอ้ที่เรื่องใดนี่
บอกว่าเอ้าตั้งไหนนอนอยู่คือฝัน
ซื้อบ้านรัดไปเลยเหรอพวกเอ้ย
ปาด
มา
ไอ้เสียงที่ซื้อบ้านนะครับพี่ๆทุกคน
เอา ช่วยกันดู
พี่ทุกคนครับ
เรื่องมันเอาแฉได้บ่อยจริง
5,200 คนนะครับ
ไปเมื่อวันถ่ายต่อได้ซื้อบ้าน
<laughs> ไอ้ซีบอกว่าถ้าวันแรก1.5 ล้าน
4 ล้าน
ลดจังหน่อยนี้
<laughs> เอา2 ล้านไปเอา2 ล้านไป
ถ้าวันแรก
2 ล้าน
4 ถึง 5 ล้านพี่สิงห์จะซื้อบ้านรัฐให้นุกเลย ซอยกันพี่น้องซอยกัน
โหดเด้4 ล้านวันเดียวอ่ะ24 ชั่วโมง
หมด
บอกว่าเขามีคนไปวันแรกได้4 ล้านวิว
พี่นุกใส่แหวนใส่อะไรครับพี่นุกยังไม่รู้เลยเจ้าใส่แหวนใส่ยังไง
ใครจะไปรู้
ไม่รู้ไหมครับเดี๋ยวให้นุกไปวัดก่อนโอ้
เราไม่รู้ดูไม่เป็น
ขอบคุณคุณแอน จะ
แอนจาตุพัฒน์
แอนจตุพัฒน์
ทำหน้าหล่อแข่งกันดูวะ
ยังไม่อีกเจ้า
เดี๋ยวแสงไฟตรงนี้วะทำไงวะ ต้องทำไงต้องเอาผมขึ้นวะ
โมรอป่ะ
ไม่ได้เรื่องเลย ทำหน้าตลกได้อยู่นะ
เมื่อไหร่มากทม วันที่9ใช่ไหมวันที่9นะครับผมปอกุ้งเผานะครับผม
สาขาปิ่นเกล้า
ก็ปอวันที่9นะครับ
9
ปอกุ้งเผาสาขาปิ่นเกล้านะครับผมเป็นฟรีคอนเสิร์ตใช่ไหม
ใช่ครับ
ฟรีคอนเสิร์ตนะมาเจอกันนะครับผมวันที่9
จองไม่ได้จองหรอซื้อคอนเสิร์ต
ฟรีคอนเสิร์ตนะครับผม เจ้าเห็นยังไงปัก
หน้าเหมือนนกกระจอกเทศไง อืม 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 ยิ้มเข้าข้างใน
ขอบคุณพี่ดาด้าครับ
โอ้โหพี่ดาราสุดารัตน์
ไปเลยเหรอครับ
พี่เข้มมาแล้วบอก
ไอ้ พี่ออกแล้วบ่ อะไรสุดดิ อะไรสุดได้ โปรโมทยัง มาโคราชด้วยนะ
ทำหน้าพี่เท่งดูทำหน้าพี่เท่งดู
ฮะ
เฮ้ยมึงเปลี่ยน ไปเวิร์กพอยต์เจอพี่เท่งไหม
ไม่เจอพี่เจอแต่พี่หม่ำแต่ว่าเจอพี่นงอยู่พี่นงแกวิดีโอคอลมาพี่หม่ำ
เจอพี่มา แสดงว่าวันนั้นเป็นวันที่พี่เท่งไม่ได้อัดรายการ ขอบคุณคุณแอนจตุพัฒน์
อ๋อ คุณแอนจตุพัฒน์นะครับผม ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะมัน สุรินทร์วันไหนสุรินทร์ยังไม่รู้ครับว่าวันไหนนะครับผม แต่นะครับบอกคร่าวๆว่าเป็นร้าน60ร้านอะไรวะ
ไม่รู้จักค่ะ
พี่สิงห์ครับสุรินทร์ร้านอะไรนะพี่ สุรินทร์ร้านอะไรนะครับ
6/9
ม.6/9 ครับม.6/9 นะครับผมจังหวัดสุรินทร์นะครับเจอกันแน่นอนนะครับ
สุรินทร์บ้านเองเด้อ
รอฟังข่าวนะครับรอฟังข่าวว่าจะเป็นวันไหนนะครับ แต่ว่างานอยู่ ปอกุ้งเผาอยู่กรุงเทพเนี่ย
วันที่
คือเป็นฟรีคอนเสิร์ตนะครับผม
9 คุณนิด
ขอบคุณพี่นิดนะครับผม คู่ขนานออกพรุ่งนี้ใช่ครับคู่ขนานออกพรุ่งนี้ครับผม9 โมงตรงนะครับ รอกันได้เลยครับผม พี่ไปเอาของขึ้นรถอยู่ครับผม พี่ปาร์คขี้เหร่อาจารย์เขาว่า
ขี้มาด ขี้มาดเว้ยขี้มาดไหมล่ะ ผมเป็นครูสอนภาษาอังกฤษนุกนะครับ โปรดให้เกียรติผมด้วย
พวกผมไปนอนบนรถครับพี่ ลพบุรีรอนะครับผม
ขอบคุณยีแดงเยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อ
ยังไม่ได้ขอบ
ผม
ขอบคุณยีแดงเยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อตำส้มตำแล้วก็
ยังไม่ได้ขอบคุณอ่ะ
อะไรอีกวะ
เพราะว่าเราอ่านชื่อไม่ทันจริงๆครับ
ใช่
เพราะว่าเขาขึ้นมาสวนแข่งกัน
มาภูเก็ตกับน้องเดี๋ยวเจอกันนะครับผมถ้ามีโอกาสได้ไปนะในส้มตำใหม่แล้ว
คุณน้ำไหนไหมแป๊บเดียว
ขอบคุณ มากๆเลยครับ
มาแล้วทุกคน
ไปโอเคครับงั้นพี่เข้มมาแล้วเดี๋ยวนุกขนของขึ้นรถ ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายไว้เจอกันนะครับผมพรุ่งนี้งานอยู่
ประจวบ
ประจวบคีรีขันธ์ครับผมการละครั้ง